ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ร้านโอ้โห เดี๋ยวนะ ไฟเลี้ยวไฟแล้วพี่ โอเคไม่เป็นไรก็เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ร้าน Raceline นวลจันทร์สาย3นะครับ โอ้วันนี้ครึ้มๆมาอีกแล้วโอ้โห จะตกอะไรกันนักหนาวเนี่ยฝน ก็เดี๋ยวขอเวลาผมขี่รถเดินทางหน่อยแล้วกันเนาะน่าจะไม่เกิน10 นาทีน่าจะถึงนะครับไม่ไกลไม่ไกล
It was at this moment he knew. He fucked up.
โอ้ย
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Raceline แล้วนะฮะ เป็นบ้านไม่เรียกว่าร้าน ร้านอยู่นู่น แต่ตอนนี้พี่เอ็มอยู่ไหนเนี่ย เดินไปหาก่อน เห็นว่าอยู่ที่ร้านนะฮะ ทำอะไรข้างบนน่ะ เอามืดเฉย
หาของ
เดี๋ยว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 โอ้โห ปีนขึ้นมาหน่อยดีกว่า ทำอะไรเนี่ย
หาของ
หาของ นี่ครับ นี่คือพี่เอ็ม Raceline นะฮะ
เอากันนะ
เดี๋ยว
เอาฝากซื้อพวกนี้
โอ้โห มาปุ๊บโดนใช้งานเลย
เอาใส่กล่องดีอะ
อะไรวะเนี่ยพี่ โอ้ยติด อันนี้ช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าครับ
เหมือนเลยนะ
ผมไม่เล็กนะครับ
นี่มันถ่ายไปลงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> อันนี้เราจะทำอะไรกันนะพี่
ทำบอก R6
ทำเบาะ R6
เย็นๆหน่อยนะช่างกำลังวุ่นเลย
ได้
เดี๋ยวไปเอาตัวปักก่อน
จะไปดูตัวปักก่อน นี่คือแบบนะครับ ที่ดีไซน์ไว้นะฮะ ประมาณนี้เลย
ตอนนี้แหละ
ประมาณนี้เลยกำลังดีนะครับ
แล้วแต่ชอบนี่
อันเดี๋ยวก่อนนะ
ก็เป็นสีนี้สีนี้
แล้วอันนี้ขาวอ๋อไม่ถ้าอันนี้รู้สึกจะ
อันนี้
เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ
ตัวใส่แล้วกัน
ตัวนี้ตัวโอเคได้ครับ จัดไปงั้นเดี๋ยวเราไปเอาผ้ากันดีกว่าเนาะ ได้ครับไป ได้ผ้ามาแล้วนะครับ เฟี้ยวๆเลย R6 นะฮะก็สรุปอันนี้พี่จะทำเป็นหนังอันที่เอาผ้ามาเมื่อกี้ถูกไหม
อันนี้เป็นภาพเมื่อกี้
แล้วก็อันนี้จะเป็น Kevlar ข้างหลังไม่มีแล้วข้างหลังเป็นลายเดียวกัน
อันนี้เคปลา
ทำไมพี่ไม่เอา Kevlar ลงมาถึงเนี่ย
ไม่
Kevlar ตัดมาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้อาจจะเป็นผ้าหนึ่งดีกว่า
ได้แล้วแต่ลองดูได้
ผ้าโซนิกเขาอยู่อย่างนี้พี่ อยู่มุมนี้
ไหน
มิติมันไม่เหมือนกันมุมข้าง
ได้หมดไม่เป็นไรพี่ดีไซน์มา
จะได้มุมข้างดีกว่า
ได้เลยดีไซน์มา
อันนี้เป็นผ้าไอตัวนั้นที่เรา
แล้วเสร็จแล้วอันนี้เราแกะเสร็จแล้วเราก็เอามาแทะได้
แท้กิน
อร่อย อร่อยมาก
อ่ะพี่บอลแค่นี้แหละ อันนี้ไม่ต้องเย็บอะไรมันจะเป็นร่องอย่างนี้แล้ว
จัดไป ได้จัดไป
เพราะเราเคยโดนแล้วทีนึง
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเบาะแต่งนะครับจากทางร้าน Raceline นะฮะสปอนเซอร์ใหญ่ผู้ใจดีนะครับขอบคุณมากนะฮะนี่เบาะคนซ้อนแต่เบาะคนขับอยู่ที่รถแล้วนะครับเราจะลองไปประกอบกันดูนะครับ
มาแล้ว
พี่เอ็ม
สวยมาก
เรียบร้อย
เย็ดเก้ไงล่ะ
เนี่ยแหละเรียบๆเนี่ยสวยตรงเนี้ย
ใช่
ที่การบอกให้มันตัดอย่างเงี้ย
เออต้องสวยนี่
เดี๋ยวเราลองประกอบกันดูหน่อย
ต้องสวย ไอ้เหี้ยแม่งของปลอมเพราะว่าซิกเนี่ย
กินครับ
ฟึบอ๋อ
เนี่ยกลัวมันหัก
ไม่อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นี่มาเลยจากแก๊ก
เดี๋ยวลองดูประมาณนี้ก่อน
อย่างสวย
โอ้โห
ไงเข้ากับรถเยอะเลยนะ
เช็ดเบาะหน่อยเช็ดเบาะหน่อยเช็ดเบาะหน่อย
มันล้างผ้าหน่อย
แม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟเลยสัตว์
มันแบบตรงที่
แมวผ้าอะไรวะ
มีสายไอ้นี่ไงที่การบอก
ใช่
คือมันเหมือนจะเรียบๆไม่มีอะไรแต่จริงๆมันเป็นสีด้านมันก็เลยดูหรู
โอเคนะสวยนะ
เฟี้ยวเลยอ่ะ
แล้วก็มีสายนี่มา
รอเลยอ่ะมีคำว่า R6 ด้วย
ถ้ากูรู้นี่กูสายปักด้วยดีกว่า
เออสายปักสวยวะพี่
นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะ นะครับ R6 Custom ดีกว่า สั่งพิเศษนะฮะ
เลยไม่
ใบเดียวนะครับตอนนี้นะครับจากทางร้าน Raceline นะครับนี่ครับ Raceline นะครับเพจชื่ออะไรนะพี่
Raceline
Raceline
เบาะหลอกลวง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ Raceline จริงๆนะครับ
ก็สะกดตามนี้ว่า Raceline นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับใครสนใจนะครับบอกว่ามาจากรายการ BikerBuffet นะฮะ
เดี๋ยวเราจัดโปรพิเศษไป
จัดไปเนาะก็ขอบคุณนะครับพี่เอ็มนะครับ
ครับผม
ร้าน Raceline นะครับ
ครับ
อย่างที่บอกก็คือ ใครสนใจนะครับลิงก์ข้างใต้เนาะ ข้างใต้นะครับ
ข้างนี้เลย
ใช่จะแปะไว้ให้เป็นลิงก์เข้าไปสู่เพจ Raceline นะฮะ
เบาะแล้วก็ดีไซน์ได้มีหลายรูปแบบ
คุยกันได้อยากได้แบบไหนคุยกันได้
บางทีคนอยากเป็นสปอร์ต
อยากงี้ใช่
อยาก touring ผมก็ทำนะครับแล้วก็มีเจลด้วยรุ่นเจลก็มี
ใช่นะครับ
อันนี้ตอนโดนน้ำนะเป็นไงฮะดีก็ดีนะเช็ดแป๊บเดียวแห้งเลย
อันนี้ของ VFR 400 ที่ผมเคยรีวิวคันนี้นะครับของพี่เอ
รีวิวตอนนั้นยังไม่ได้ใส่เบาะ
ยังไม่ได้ใส่เบาะ
อันนี้ใส่
อันนี้ใส่แล้วนะครับเรียบร้อยเฟี้ยวเลย
คือเดินให้มันเข้ากับรถเลย
ใช่
ออกสื่อแล้วคันนี้
ขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะครับ
ได้ครับ
สปอนเซอร์เบาะให้นะครับก็ฝากด้วยร้าน Raceline
เดี๋ยวผมจะมีแจกเสื้อด้วยวันนี้เดี๋ยวเราก็ลา เพียงเท่านี้เขาเรียกใช่ไหม
วันนี้เราลาเพียงเท่านี้ดีกว่าเย็นแล้วนะครับต้องขอบคุณพี่เอ็มมากๆเดี๋ยวจะมีถ่ายภาพเบาะสวยๆให้นะครับ
เย็นแล้ว ได้ครับเวอร์ชั่นฝนตก
โอ้ชาฝนตก
มันจะ
<laughs> นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่อง BikerBuffet นะครับ
เผื่อว่างๆอยากออกทริปกันก็มาได้นะ
จัดไปพี่แล้วเผื่อใครสนใจนะครับติดต่อได้ทางเพจ Raceline นะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ